ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์ ชอบสังสรรค์กับเพื่อน แต่ยังอยากมีเงินเหลือเก็บทุกปลายเดือน moomall ที่นี่มีคำตอบให้คุณ moomall เป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซโดยคนไทยที่มีสินค้าหลากหลายให้เลือกซื้อ และยังมีบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารซูเปอร์มาร์เก็ต สปา คาราโอเกะ คลินิกเสริมความงาม และอื่นๆ อีกมากมายที่เราได้คัดสรรมาเพื่อคุณแล้ว และเมื่อเราเข้ามาซื้อสินค้าและบริการในแอปพลิเคชัน moomall แล้วชวนเพื่อนเข้ามาซื้อสินค้าและบริการด้วย คุณก็จะได้ค่าการตลาดที่สามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินกลับมาได้ ข้อดีก็คือใช้จ่ายได้ในชีวิตประจำวัน ได้ทั้งสินค้าที่เราต้องการ แถมยังได้เงินส่วนหนึ่งกลับมาอีกด้วย การสร้างรายได้กับ moomall ก็ง่ายๆครับ แต่คุณต้องเป็น pacer ก่อน โดยการซื้อสินค้าและสะสมแต้มให้ครบ 120 MP แล้วลองจินตนาการดูนะครับว่ากิจวัตรประจำวันของคุณจะสะสมแต้ม MP ได้ง่ายแค่ไหน ตั้งแต่ตื่นนอน ล้างหน้า แปรงฟัน กินกาแฟตอนเช้าก่อนเข้าออฟฟิศ แม้กระทั่งของที่ใช้ในออฟฟิศก็ยังมีค่าการตลาดให้คุณ วันหยุดออกไปล้างรถ ไปกินข้าว ตอนบ่ายนั่งชิวๆเข้าสปา ตกเย็นชวนเพื่อนไปร้องคาราโอเกะ ก็ยังสามารถสะสมแต้ม MP ได้ จากนั้นแค่คุณแนะนำให้คนรู้จักใช้จ่ายผ่าน moomall เหมือนกับคุณ และร่วมสร้างรายได้ไปด้วยกันจากกิจวัตรประจำวันของคุณ ที่ moomall เราให้คุณได้มากกว่า